พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮามาเช็คฟ้าฝนกันเลยว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับสภาพอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังปานกลางแต่ยังคงเฮ็ดให้ภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าก็ขอให้พี่ๆน้องๆภาคอีสานทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นไว้เนาะจ้ะเนาะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสจ้า ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับ หก อุณหภูมิต่ำสุดของภาคอีสานมีดังต่อไปนี้ นครพนม สิบห้า องศาเซลเซียส เลย สิบหก องศาเซลเซียส ขอนแก่น โคราช สิบเก้า องศาเซลเซียส มหาสารคาม ยี่สิบ องศาเซลเซียส และก็อุบลราชธานี ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสจ้าไผสิไปเลาะไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวก็ไปได้เลย จังหวัดนครพนมและก็จังหวัดเลยจ้า อุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเนาะ อากาศเย็นไปสัมผัสอากาศหนาวกัน ดูแลสุขภาพจ้าพี่น้อง คลิปนี้กี่ขอตัวลาไปก่อน แอดมินกะเสียงอูอูอีอีเป็นหวัดไข้หวัดเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย